เอาเลยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมครับผม เคเจเดิมนะฮะเป็นเวลามากกว่า เดือนหนึ่งเลยที่ผมไม่ได้มาทำคลิปเลยนะครับ เนื่องจากว่า คือผมติดสอบนั่นเองนะ ก็เลยไม่มีเวลาว่างมาทำคลิปตอนนี้ก็คือ ปิดเทอมเรียบร้อยนะฮะ ก็เลยมีเวลามาวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox มากนะฮะ เนื่องจากคือปกติในช่องของเราเนี่ยเรายังไม่เคยทำเกม Roblox เลยนะฮะ วันนี้ก็เลยจะมาเล่น กันนะฮะ โดยแบบที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้เป็นแบบชื่อดังที่ตอนนี้ กำลังฮิตมีผู้เล่นถึงประมาณ 100,000 กว่าคนเลยนะครับผมนั่นก็คือ map Blade Ball นั่นเองนะครับผม ก็คือแบบนี้ผมว่าทุกคนที่เป็นแฟนเกม Roblox อาจจะต้อง เคยเล่นกันมาบ้างแหละไม่มากก็น้อยนะฮะ เพราะว่าแบบนี้ค่อนข้างดังเลยแหละ และผมก็ยังเป็นมือใหม่ มาก คือต้องบอกไว้ก่อนว่าผมเนี่ยก็เคย เล่นมาบ้างแล้วนะฮะ ก็มีดาบแบบดาบตึงๆแล้วอะ ฮอทดอกเอาดาบฮอทดอกไปกินก่อน มา โดยวันนี้นะฮะ ไม่มีคอนเทนต์อะไรเลย ก็คือมาเล่นให้ดูเฉยๆนั่นแหละ ส่วน skill ก็มีเกือบครบทุก skill จะมี skill ที่เป็น limited ก็คือไอ้ skill เนี้ย Rupture นะฮะ ที่เป็น skill limited กับ skill นี้นะฮะ ที่แม่งโคตรแพง คือผมต้องซื้อไอ้สองเซตเนี้ย มาให้ครบ 6 ชิ้นนะฮะ ผมถึงจะได้ดาบกับ skill นะฮะ โดยผมก็ได้ซื้อแพ็คนี้ไปนะฮะ ก็คือแพ็ค 2,999 นะครับผม ก็จะได้เป็นไอ้ดาบไฟที่เมื่อกี้นะฮะ นี่ ดาบไฟอันนี้ ดาบไฟอันนี้กับ skill กับเงินอีกค่อนข้างเยอะ แล้วก็ skill waypoint waypoint คือ skill อะไร waypoint คือ skill นี้ คือเราสามารถปักดาบค้างเอาไว้ แล้วเราสามารถ warp กลับไปหาดาบของเราได้นะครับผม ประมาณนั้นนะฮะ แต่ว่าผมว่ามันไม่ค่อยโกงหรอก แต่ที่มันโกงเพราะอะไรรู้ป่ะ มึงดูแพ็ค 30,000 บาท มันทำให้ผมสามารถซื้อ skill ได้ทั้งหมดเลยนะ ที่ไม่ใช่ skill limited พวกเนี้ยที่มันไม่สามารถซื้อได้เห็นป่ะ เนี่ยต้องไปซื้อเป็นแพ็คนี้เอาอะ คือผมสามารถซื้อได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโล่เนี่ยดาบเนี่ยพวกนี้ซื้อได้หมดเลย โดยวันนี้เราจะมาเล่น skill ที่ basic ที่สุดอย่าง skill ล่องหนนั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวเรารอตานี้เขาเล่นจบก่อนนะ มาทุกคนเริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ทีเนี่ยเราต้องดูบอลดีๆนะ ว่าบอลมันจะมาหาเราเมื่อไหร่ ถ้าบอลมาหาเราคือมันจะเป็นสีแดงนะครับผม นี่แบบนี้เลย มันก็จะพุ่งมา เฮ้ย เอาใหม่ ตามเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ เฮ้ย มาว่ะ แบบนี้ต้องใช้สมาธินิดนึงนะฮะ โอ้ย มันมาหาผมเว้ย เรียบร้อย ตาย เฮ้ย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 อย่ามา อย่ามา ให้ตัว ให้ตัว เรียบร้อย เช่ผมต้องฉีกออกห่างหน่อย เดี๋ยวผมตายเอา อุ้ย มีคนเปิดโล่อะ เกือบตาย เกือบตาย ให้ตัว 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 บอกเลยว่าให้ตัว แต่เราก็ยังอยู่ที่เดิมนะ ไปต่อครับ ไปต่อครับ โห ตรงนี้มันเริ่มรัวละ ผมต้องฉีกไปทางอื่นมั่ง โอ้ย ตกใจหมดเลย อะไรวะ ผมเมื่อกี้ตกใจมาก คือแบบอยู่ๆบอลก็ดิ้งมาหาเราหันไปอีกทีอ่ะ โอ้ โอ้ย โอ้โห ตาย ยังมีอีกสาม สี่คนเลยนะ โห เพื่อนโดดยังสูงอ่ะ เรียบร้อย มีคนเปิดโล่ เดี๋ยวเราลองใช้ skill นี่ดีกว่า skill พลูนะฮะ ก็คือมันจะทำการดึงบอลมาหาเราเป็น skill อีกหนึ่ง skill ที่ ค่อนข้างเกรียนเลยนะ เพราะว่ามันจะ เวลาสมมติเราตีไปหาเพื่อนใช่ไหม แล้วเราก็ดึงบอลกลับมาหาเรา คือเอาง่ายๆคือ skill pull เนี่ยเป็น skill เกรียน แต่ว่า มันจะใช้ค่อนข้างยาก เพราะว่าเหมือนมันดาบสองคม ถ้าเราดึงบอลมาหาเราแต่เราตีไม่ทันนะ ก็เท่ากับแตกนะฮะ โอ้โหผมคนแรกเลยว่ะ เฮ้ยชิบหายละ มาต่อกันเลย กับเกมที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ โอเคตาผมเป็น เฮ้ยตา โอเคไปก่อน เรียบร้อย ไม่พอเป็น ability ที่สามารถพุ่งได้มานะ แต่ skill จะ cooldown ยั่งไวเลยอะ เปิดแป๊บเดียวก็ได้แล้วเนี่ย อยู่ไหนวะ โอ้โห มีคนใช้ skill platform โอเคตาผม เฮ้ยเชี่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 ย เนี่ยคนส่วนใหญ่เขาชอบวิ่งหาบอลไม่รู้เป็นเพราะอะไร เขาขึ้นไปตรงนั้นได้ยังไงวะน่ะ โอ้โคตรสูง เรียบร้อยแตก โอ้โห โอ้โห คือเขาแบบต้องการคิวมากๆอ่ะ เดี๋ยวเราใช้ skill เป็นฟรีแล้วกันนะครับ สามารถหยุดลูกบอลได้5วินาที นะฮะ คือเกมนี้ผมมองว่ามันต้องมีสมาธิในระดับหนึ่งเลย แล้วคือผมเป็นผู้เล่นใหม่อะผมเป็นผู้เล่นใหม่อะผมเล่นไม่เก่งเลยอะน้อง ดีไป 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 เนี่ยต้องใช้สมาธิในการกดให้ตรงจังหวะ คือถ้าพลาดไปแต่เสี้ยววิเดียวก็คือตายเลยนะ แล้วเวลากดนะทุกคน อันนี้คือทุกคนเป็นข้อมูลสำคัญเลยนะ คือเวลากดอะตอนลูกบอลกำลังจะใกล้มาหาตัวปกติคนมือใหม่พวกเนี้ยเขาจะคิดว่าต้องกดให้ตรงจังหวะกับลูกบอลที่มา คือแบบกดพอดีกันกับที่ถึงตัวเราอะแต่มันไม่ใช่นะทุกคน คือหลักการเกมนี้คือต้องกดก่อนนะ มันจะมีพอเรากดไปแล้วมันไม่ใช่ว่ามันจะฟันเลยนะ มันจะมีแบบเสี้ยววินาทีหนึ่งที่เรียกว่าไงอะ เหมือนตัวเรากำลังจะง้างดาบเพื่อฟันอะนั่นแหละ ถ้าเรากดตอนนั้นก็คือโหยเชี่ย มันจะ ถ้าเรากดพอดีกันเลยกับที่ลูกบอลมาหาเด้งมาหาเราอะคือเราจะตายนะ เพราะว่ามันง้างดาบแล้วมันฟันไม่ทัน นั่นแหละทุกคนที่ผมจะพูด เรียบร้อย เทไป เนี่ยต้องรอเนี่ยต้องรอจังหวะนิดนึงเห็นปะ ผมกดก่อนนิดนึงนะเนี่ยเห็นไหม ตีไป ตีไป เฮ้ยเฉียงไปด้านบนเนี่ยต้องรอต้องจับจ้องที่ลูกบอลดีๆเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตเงียบนิดนึงนะ เฮ้ยชื่ออยู่ไหนวะโอ้โห บอลค่อนข้างเร็วเลย เรียบร้อยตายตีไม่ทันนะน้อง โอ้ตรงนี้อะไรเอ้า เหลือ3คนสุดท้ายนะ เฮ้ยมีคนล่องหนหรือ4คน มาตีมาหาเราเชื่อผม เอาไม่เหรอ โอเค โอเค เอาเรียบร้อย แล้วผมกับเขา2คนสุดท้าย เฮ้ยอย่าละ เฮ้ย เรียบร้อย ชนะตาแรกอะน้อง โอ้ มันไงแอคเลยแอคเลยแบบแอคเลยอะแบบแอคเลยอะ ผมใช้ฟีดเหมือนเดิมนะ เฮ้ยอะไรวะ กี่เกิดเอ้ย เอ้ามีคนใช้หายตัว จะวัดน้องไม่ได้วัดไม่ได้ตึง จะวัดหรอเฮ้ยเกิน ตีไป ตีไป เรียบร้อยแตกจริงๆเมื่อกี้ถ้าเขาตีมาหาผมผมน่าจะตายนะเมื่อกี้ ยังบอลยังไม่เร็วอะ เรียบร้อยโดนไปดี อาฮี โอ้ยโอ้ยอู้เมื่อกี้ ตีไปก่อน เรายังไม่ต้องรีบอะ เรียบร้อย มา เอาเรียบร้อยเพราะช่วงนี้คือแบบไม่มีคอนเทนต์จะทำเลยอ่ะ ที่หายไปนานหนึ่งคือติดสอบสองคือไม่มีคอนเทนต์ลง นะจริงๆก็ปิดเทอมไม่ได้หลายวันแล้วล่ะแต่ว่าไม่มีคอนเทนต์ลงแต่ก็เห็น Blade Ball เขากำลังดังๆอยู่ก็อ่ะ ลองอัดหน่อยแล้วกัน โอเค ตีไป ตีไป ร้อย ผมใช้ skill freeze ไม่ได้วะผมไม่เข้าใจ โอ้ย เอ้า ตาย เฮ้ยรัวนะรัวนะเฮ้ยเชียอุ้ยเกือบ เมื่อกี้ถ้าผมกดไม่ทันนี่คือผมตายนะเมื่อกี้คือ ร้อย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับโอ้โห